สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะผม ในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม Jump Force นะผม คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเลยนะผม วัดกดผิด ในคลิปนี้ผมก็เล่น Jump Force ตอน6โมงเช้านะครับผมไป let's go แต่มีคนเล่นเยอะมากนะครับ ก็ ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับก็ต้องมา ลงคลิปข้างนอกนะครับผม ไม่อยากให้มันรบกวนเกินไปนะครับผม ผมตื่นประมาณ6โมงแล้วผมไม่แน่ใจเพราะว่า ถ้าตื่นประมาณ6โมงแล้ว ก็จะอธิบายให้ฟังนะผม หลังจากผมก็ คิดดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมากแล้วก็ เดี๋ยวเราผู้ชมได้ดีนะครับผมแต่มีคนเล่นเกม Jump Force ทุกคน100คนนะผม จะเป็นแอปชิกิแล้วก็เกม PC นะผม ซื้อมาเล่นแล้วก็ออกมาเล่นเลยตอนนี้มีเกมเข้ามาใหม่ก็คือเกม Demon Slayer นะผมที่เข้ามาในเมื่อ ตอนวันนี้นะผม แต่ผมไม่รู้ว่าผมมีวิธีหนึ่งเล่นในของเกม Demon Slayer นะครับ ถ้าผู้ชมอยากดูแล้วก็ ต้องอยากดูให้ดีนะครับจะบอกให้ แล้วครับต้องรอสักครู่ก่อนนะครับผม เอาล่ะรอสักครู่ก่อน ตอนนี้กำลังโหลดช้าอยู่โอเค เข้าแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปเล่น ออนไลน์ก่อนก็แล้วกันเล่นออนไลน์ เล่นออนไลน์ก่อนก็แล้วกัน แค่เล่น เล่นสอง เล่นครั้งเดียว โอเคเรียบร้อย เราก็จะมาที่ โฮเอ็นมา โชกะมาเอามาสู้กับ นี่อาคารก็บ่อยมาก VS เลย เอาด่านที่มันเข้าใจนะ ด่านนี้แหละ เจอกับโกคูเบจิต้าครั้งนะผมมาจะสู้ให้มันจะแค่ไหน คุณผู้ชมรับฟังนะครับผม Let's go นี่ผมก็ไปซื้อชุดมานะผมอันนี้มันของโซโลนะผมอันนี้มันจะเป็นมีสีแดงนะผม มาคุณผู้ชม มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัวผู้หญิงเดี๋ยวค่อยเล่นปีหน้ากันแล้วกันเพราะว่า ตังค์เหลือไม่เพียงพอนะผมก็ต้องมาเล่นด้วยนะครับ คุณผู้ชมถ้าสังเหตุฟังให้ดีนะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับ ประมาณว่าผมก็ตื่นประมาณตี 4เผลอหลับเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย <laughs> โอเคไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วก็ อยากอธิบายให้ดีนะผม มารอสักครู่ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะโหลดอีกนานแค่ไหน ก็ต้องรอต่อไปนะครับผม อ่ะ มาแล้ว นี่ มาดิโซโกคู รู้จักหรือเปล่า จิ lkazuchi zio เนี่ย ไหนโคตรเท่หล่อไหมล่ะ เอาล่ะ zio GAMER ฉันจะฝึกนายให้ได้หรอก มาเข้ามาดิโกคู อะไรแล้ว อะไรแล้ว มาสนามนี้มันดีเหรอ เอาวันล่ะ มา ท่า แล้วก็ท่านี้ ท่านี้ เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว บล็อกได้หรือบล็อกได้ นี่ไงสวนกลับ สวนกลับหนึ่งที นี่แน่ มาเนม เนม มานี่ มา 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 อะไร รังแกเพื่อนเหรอ รังแกเพื่อน ตัวละครใหม่ VIP มา มา โรคิ มา มา แล้วก็นี่ โอเคซิโร่ โอ้โห เฮ้ย แย่ตีตามไม่ตาย บล็อกก่อนเลย เอาบล็อกกินจิ บล็อกก่อน เดี๋ยววัดไม่ทัน ตัวกู มา มา ตัวผม มา แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ เฮ้ย เอา เอา วัดยานี่ โอเค มา แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ท่าของพิคโร ไม่ นี่แน่ ท่าสวนกลับ มา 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 เดี๋ยวให้มันโดน ยอมโดนหน่อย ยอมโดน ยอมโดน ยอมโดนหน่อย ยอมโดนหน่อย ครั้ง ครั้ง โดนหน่อย โอเค มา ยอมโดนหน่อย โดน มา มา ได้เวลาปิดฉาก จบแล้วล่ะครับ นี่ไงสวนกลับ แกจบแล้วล่ะ กาเมอร์ได้ สวนกลับไปอีก แล้วก็ยังไม่หมด เอาไปอีก เอาอีกเดี๋ยว เอาไปอีก เอาไปอีก สองที ชัดหน้า ต่อยเข้าไป หมั่นไส้ ชัดเข้าไป หมั่นไส้ หมั่นไส้ โอเค ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ